น่าจะใช่แหละ
เลขอะไรหรือเปล่า
9
539หรือ530
9
เดี๋ยวดูนะฮะ โอ้โห ถ้า539เดี๋ยวสงสัยหวยอั้นแน่เลยนะฮะ
ที่แขนขึ้นไปข้างบนอีกทีหนึ่งจะได้สวย
อุ้ย539
539
อู้
แล้วกัน
อุ้ย539จริงๆด้วย
ได้ดีเดี๋ยวกัน
อันนี้เรา มาไหว้สักการะบูชานะ ขอพรแล้วในขณะเดียวกันเราก็
พอ
จุดธูปเสี่ยงทาย
เสียงไทยนะครับ
เดี๋ยวเลขจะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันนะฮะ
ครับ
ตอนนี้เห็นแล้วบางส่วน นะ ก็ ไม่ต้องบรรยายแล้วให้ดูเองเนาะ
สักครู่หนึ่ง
สักครู่หนึ่งเดี๋ยวก็จะให้เห็นชัดๆขอ3ตัวปังๆ
ใกล้จะหมดแล้ว ครับอยู่ที่ปราสาท สวยจริงๆ
ภายในปราสาทตาควายนะฮะ
แล้วก็จะมี สองอย่าง
สวยงามนะก็มีโต๊ะหมู่บูชา
มี โต๊ะหมู่ สอง อันสองด้านนะ
เครื่องเส้นไหว้สักการะนะมีทั้งสองด้าน
สองด้านด้านนี้ด้วยด้านนี้ด้วย
ด้านนี้ด้วยครับครับ
ด้านนี้ด้วย
อ้าวมาแล้วฮะ แล้วแบบนี้
วิดีโอด้วย
ข้างบนไม่ชัดนะแต่ว่าเห็นข้างล่างเต็มๆนะ39เนาะ
ใช่
ข้างบนนี่อะไรเนาะ1ก็ได้3ก็ได้5ก็ได้แล้วแต่นะหลักร้อยหาเอาเองฮะ แต่ว่าตอนนี้
ชัดมากคือ 39
ชัดมาก 39 39แต่39ชัดชัด
เมื่อกี้ไป จุดธูปเสี่ยงที่ปราสาทตาควายใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่
เห็นเลขอะไรนะ
เห็น 539
539
โอ
แล้วก็
้
6860
ปีแล้วได้มาไหว้ตรงนี้โอ้โห ไม่คิดว่าจะได้มาเลยชีวิตนี้
อ๋อ สาธุค่ะพี่ค่ะโมทนาสาธุด้วยนะคะเป็นบุญจริงๆแหละได้มา
สาธุค่ะ จ้า ใช่ป้า70แล้วป้ามาได้ไม่เคยได้รู้ว่าตรง
เขาโต๊ะวัดป่าเขาโต๊ะ
เคย ใช่ ได้ยินแต่ชื่อได้ยินแต่อะไรวัดป่าเขาโต๊ะก็ได้ยินแต่เขาพูดก็ได้มาก็ดีใจพี่เพนชวนมา
ค่ะ ค่ะ
แกก็ทำบุญกับพี่เพนบ่อยๆพี่เพนจะบอกก็จะทำแกก็จะส่งชื่อแกไม่ได้ส่งชื่อ
ค่ะโอ้ค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
สาธุ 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 มาเยี่ยมมาชมปราสาทตาควายนะครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะลานธรรม ก็อนุโมทนาสาธุกับสายบุญ SURINTV ที่ร่วมบุญมาในครั้งนี้นะคะ
นอมาม่าน้ำดา
ครับ
นะเอามาฝาก
น้ำด้วย
ให้กำลังใจพี่ๆทหารพรานครับผม
ครับ
เดี๋ยวมาเยี่ยมอีกค่ะ
ครับ
เดี๋ยวมาเยี่ยมอีกครับ
พี่
ครับผม
ก็จากสาย
เอายกน้ำ
ตัวเรา แล้วก็ซ้ายก็ว่าโทพุท โท พุท โทให้รู้ว่าเราเดินอยู่มีสติรู้อยู่ มีสติรู้อยู่ว่าเราเดินเรากำหนดจิตภาวนาอยู่ โอ้จิตทันแท้ ขอให้ถึงจิตใจทุกคน ครับอีกนะ
ตั้งแต่เช้ามืดเลยนะคะ ตอนนี้เวลาเท่าไหร่นะคะ
ตีสี่
เดี๋ยวให้เดินมิดแสงก่อน
ตีสี่นาฬิกา36 นาที
ไม่ต้องเปิดไฟฉายได้โยมพยายาม
กำลังเริ่ม
เดินตามคนข้างหน้าเป็นหลักแล้วก็เส้นขาวเราก็ยึดเส้นขาวเป็นหลักแต่ไม่ถึงกับเหยียบเส้นขาวเลยเพราะข้างๆจะมีไม้ไผ่เราก็เดินพอกำหนดรู้
เดินจงกรม
ยกมือพนมเนอะพระพุทโธพระธัมโมพระสังโฆสามรอบแล้วก็ก้าวพุทธขวาโธซ้ายไปเลย พร้อมยังเดินเลยนะ
พร้อมเลยครับ
พุทโธ พุทโธ
พุทโธพุทโธไปด้วยระวัง
ระวังระวังระวังเอาหายใจลึกๆก่อนหายใจลึกๆก่อน
ตั้งสติก่อน
ทำสติก่อน ก้าวให้มันได้ก้าวให้มันข้ามเอาหนึ่งสองสาม อึ๊บ
ขอบคุณค่ะ
มาเลยมาเดินวางหัวได้
ยืนนิ่งๆก่อนยังเซอยู่ยังเซอยู่
ยืนก่อนตั้งสติก่อนตั้งสติก่อน
โอ้ยังข้างหลังเยอะเลยเดินช้า
มาทางนี้นี่
นี่มาใจนิ่งๆนะใจนิ่งนะ
ก้าวขาไปหาอาจารย์
เอามือนั้นมาเอามือนั้นมา
ก้าวขา
หนึ่ง ก้าวขามาหนึ่งสองอึ๊บ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
มาเรื่อยเลยเอาให้ไปส่งไปใช้
โอ้ข้างล่าง
มามือมา
ดึงกันสองสาม
ขา มาก่อนป้า
อึ๊บ มือมา
ตัวใหญ่นะ
เอา
เดี๋ยวนะ
เอาหนึ่งสอง อึ๊บ ก้าวมาหนึ่งอึ๊บ ระวัง อึ๊บ ส่งไฟให้กันครับส่งไฟให้กันครับ
ข้ามสะพานไปอีกนะคะ
ข้ามสะพาน ส่งไฟให้เพื่อนอาตุกี้ไป ระวังนะครับ ระวัง ค่อยๆไปครับ ใจเย็นๆ
ภวตุเตชยมังคลานินันโดปนันทปุชกังเวปุทังมหิติงกุเตนตังรัมมังวิสุทธิจุติมิติปันเตชะสาภวตุเตชยมัง
สาธุ
ทางเวทิสาโพวิญโยหิติ เป็นสิ่งที่ผู้รู้เพาะตนดังนี้
เป็นสิ่ง เพาะตนดังนี้
อันนามยังธรรมาปิกิติงกโรมาเส
สวากขาต
มาคาปากปาริ
ยติวิ
โมกเพโด พระธรรม วันดามิ
วระธรรมเมตัง
ข้าพระธรรมเป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้า เอเตนะสัจวัตเจนะวัตเตยังสัตตุสาสเน ด้วยนายังปุญญังปัสสุตังหิตา ข้าอันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ด้วยเดชแห่งบุญนั้น
กายเยนะสาวา ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี ธัมเมกุกัมมังปะกตังมะยังวะธัมเม เพื่อการสำ
สาวกสังโฆ สงสาวกของพระอิสยุคานิอัตถปุริสปุคลา คือตุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน
ความตายเป็นของยั่ง
อวัตสังมายามาริตาบัง
อวัต
อันเราจะพึงตายเป็นแน่แท้
อันเราจะ
มรณะปริยเสียแล้วอาทิเสสติ
มรณะ
จากนอนทับปาทวิง ซึ่งภวาวิริยบารมีสัมปันโนวิริยะ